สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เคาะข่าวสุดสัปดาห์มาแล้วครับ
ค่ะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2556 นะคะ
ครับ
พบกับเรา2คนค่ะ ดิฉันสจีวงศ์อำไพค่ะ
ผมอนุวัฒน์ เฟื่องทองแดงนะครับมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับหลายคนเขาก็บอกเหมือนกันคุณผู้ชมบอกว่าเด็กเนี่ยตอนนี้เกิดอาการเครียดมากเรียนอยู่แต่ในห้องเรียนนะครับแล้วก็เรียนท่องแต่ตำราไม่มีความรู้อื่นๆนะครับไม่สามารถใช้
ค่ะ
EQ ได้ตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวชิ้นนี้เป็นข่าวดีนะครับเขาบอกว่าเด็กๆที่จะได้ไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆเนี่ย
นอกห้องเรียน
จะได้เรียนรู้เป็นการศึกษานอกห้องเรียนที่สำคัญคือหลายคนลืมเรื่องของการทำนาไปแล้วก็จะได้ไปสัมผัสเรื่องของการทำนาเรียนรู้เรื่องข้าวหน้าตาเป็นยังไงเพราะว่าจะทำให้สมองเนี่ยเกิดการคิดและก็พัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับ
เด็กบางคนไม่เคยเห็นการทำนานะคะ โดยเฉพาะเด็กยุคใหม่
ครับ
แต่ว่าข่าวนี้เนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่จะทำให้น้องๆหนูๆได้เรียนรู้เรื่องของการทำนาด้วยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
ครับ
สองมือที่มีการกำกล้าข้าวเนี่ยแหละค่ะ
นี่
นี่คุณเห็นไหมคะ
คุณจจีเคยทำไหมแบบนี้
<laughs> ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหมือนกัน
พร้อมกับค่อยๆโยนลงไปบนแปลงนาของน้องๆนะคะ จากมูลนิธิบ้านสร้างสรรค์เด็กที่เต็มไปด้วยความสุขและก็ความสนุกสนานนี่แหละค่ะ ก็คือกิจกรรมเรียนรู้การทำนาแบบนายโยนนะคะ ที่ทางพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดขึ้นค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กๆนั้นมีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็ทดลองทำนานะคะ
ครับ
แล้วก็ทดลองทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างจริงจัง ก็สร้างความสนุกสนานแล้วก็อิ่มเอมใจให้กับเด็กๆเป็นอย่างมากค่ะ ไปฟังเสียงของเด็กๆกันเลยค่ะ
ก็ชอบครับ ก็เพราะว่าที่ มูลนิธิเขาสอนทำการเกษตรและเราได้มาเรียนรู้ข้างนอก ว่าการเกษตรที่แท้จริงจะเป็นยังไงครับ นาหว่าน ชาวนาก็จะต้องใช้สารเคมี เพื่อฆ่าหญ้าแล้วก็เร่งให้ข้าวโตทันกันครับ
นักเรียนนักศึกษาอะไรพวกนี้ก็สามารถมาเรียนรู้เรื่องพระอัจฉริยภาพในหลวงและลงมือปฏิบัติด้านการเกษตร ซึ่งเด็กก็จะได้ตระหนักถึงของความสำคัญของการเกษตร ซึ่งเป็นแหล่งข้าวปลาอาหารใช่ไหมเด็กสมัยใหม่ก็จะไม่รู้แล้วข้าวปลาอาหารมาจากไหนเพราะไปซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตซะส่วนใหญ่
เป็นโครงการที่ดีนะครับคุณผู้ชมพิพิธภัณฑ์เกษตรนอกจากจะมีห้องเรียนการเกษตรของจริงไว้ให้แล้วนะครับผู้สนใจด้านการเกษตรได้มาปฏิบัติการอย่างที่เป็นภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับภายในอาคารยังมีนิทรรศการนะครับบอกเล่าวิถีชีวิตการทำเกษตรวิถีชีวิตการทำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านภาพยนตร์แอนิเมชันนี่แหละครับที่เห็นอยู่นี้เรื่องบ้านของพ่อในบ้านของเราและแผ่นดินของเรานะครับที่มีการนำเทคนิคโฮโลแกรม3มิตินะครับมาเพิ่มความสนุกสนานให้กับผู้ที่ร่วมชมได้มีโอกาสสัมผัสเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจอเช่นนี่การตำข้าว
ค่ะ ค่ะ
การร้องรำทำเพลงต่างๆเพื่อที่จะปลูกฝังการมีหัวใจใฝ่เกษตรให้กับผู้ที่มาเยือนทุกเพศทุกวัยจนนำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างดีในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ผู้สนใจด้านการเกษตรนะครับสามารถไปสัมผัสความสนุกและก็ได้ความรู้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทุกวันเว้นวันจันทร์ ของทุกสัปดาห์ และก็วันหยุดพิเศษที่ปิดให้บริการนะครับ ถ้าสนใจบรรดาพ่อแม่ฟังอยู่ตอนนี้ก็เบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
มีเบอร์โทรด้วยค่ะ
025292212 ถึง 13 นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ